สวัสดีน้องเตี้ยไปแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
สบายดี <laughs>
ไปไส
ไปนำบ่าวแสน
ไปนำบ่แซนป้าป้าเนาะโอ้ยสุดงามแท้เด้น้องเตี้ยเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สามแสนปลาย
ฮะ
เบิดสามแสน
เบิดสามแสน
โดย
ซื้อซื้อเสื้อเจ้านี่บ่
โดย
อื
ใส่ชุด
ม ใส่สุดงามเนาะ
ยิบก็เกาะใหม่แต่บ่ยิบใส่บ่ได้
นี่ก็เกาะใหม่ เออ
มันก็ใส่บ่ได้แหละ
โดยโดยโดย
แต่ตัวน้อย
ตัวน้อยบ่
โดยตัวน้อยมันก็ใส่ได้ทุกที่
อืม ป่ะป่ะป่ะ เอาเสียเราถ่าอยู่นะพี่น้องเอ้ยฮะ มีอย่างนี้เสื้อผ้าน้องเตี้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องไปชมน้ำกันตอนอ่า อยู่ทางหน้าบ้านทางซานทางน้องเตี้ยเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทางอ่าหน้าบ้านเทือนซานทางน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตอลมวอยวอยคิดฮอดผู้สาวว่าซั่นเนาะ เฮ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย อ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวชาลี อีกคือเก่าเนาะ
โอ้
อ่ามื้อนี้ก็มาหาทางน้องเตี้ยพาน้องเตี้ยมาเฮือน
จู นี่ เป็นบุญ
เดี๋ยวมามาเยี่ยมเพื่อนทางน้องเตี้ยพี่น้องเนาะ
โน่ สบายดี
กับสบายดีน้องเตี้ยอ่าเตอเจ้าคือเหล่แท้ล่ะ
อืม
อืมมัน โอ้ยเนาะภาพมันย้อนแสงซะนี่ ว่าแล้วคนขาวๆยังคือสิมาเดะเนาะ
อืม
<laughs> ไปๆเอาไปเบิ่งเฮือนงามปะ โอ้ยงัวรุดเสาเถียงเฮือนเจ้าละจักน้องเตี้ยบ่ โอ้ อ๋อ น้องเตี้ยก็แต่งตัวงามเป็นพิเศษมื้อนี้ ที่ว่าไปสิไปเข้าวัดเข้าวาบ่น้องเตี้ย <coughs> เตรียมตัวอันใส่เครื่องงามขึ้นเฮือนใหม่บ่น้องเตี้ย ชุดนี้ว่าเจ้าสิใส่ขึ้นเฮือนเฮือนใหม่นี่
โดย
อ๋อ
จะปลูกก็
ตัดเท่าใดนี่ราคาเสื้อเสื้อผ้าเจ้านี่
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
เขาบอกว่าสองแสนแปดกระตื้อต่อที่ไทย
อ๋อสองแสนแปดต่ออีก อ่าจักพันเกาะ
ก็คิดว่ากี่
โดย อ่าอันนี้ว่าเตียงงานประตูจะเฮ็ดนะ
มัน โดย
โอ้คัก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  แล้วคักแล้วเนาะ
ปลูกผลิตเบา
ลมแท้น้องเตี้ยเนาะ
ทางบ้านยา
งัวไผงัวน้องเตี้ยบ่นี่
แม่
งัว
งัวขายไปแล้ว
งัวขายบ่ได้
งัวตัวเดียว
อ๋อ
ขายซะ
งัวตัวเดียวขายซ้ำ
เลยมาแชนได้ซื้อมา
อ๋อเป็นได้ทั้งว่าเสียงเพิ่นเข้ามากินนี่มาแจ้งข่าวดีบ่
โดยจักแล้ว
จักเลย
โดย
บอกว่าไหนกว่าว่ายังบ่ฮู้
เช็ดห้องน้ำ
ห้องน้ำ
โดย
อื
เฮ็ดจากนั้นเฮ็ดห้องน้ำแล้วขึ้นไปเฮ็ดเทิง
ม ก็เป็นตั้งเรือนอีกเนาะ
โดย
อ่าเกาะเติม
โดย
เพิ่มเติมอีกกันทั้งอันอ่าเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเนาะ
โดย
น้องเตี้ยเนาะ
อีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
ห้องยาวใหญ่เลย
ห้องยาวใหญ่เลย
โดย
โดยโดยแต่กี้ปกติอ่ามันเป็นอันห้องอันห้องกว้างห้องโล่งเนาะ
โดย
วันนี้เราสิคั่น
โดย
อ๋อคั่นเป็นสองห้อง
ขันไว้ โดย
เออเป็นเป็นห้องเดียวเลยห้องใหญ่เลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
โอ้
โดยโดยเนาะถ้าได้ขึ้นถ้าได้ฮู้มือฮู้ยามเนาะห้องน้ำแล้วก่อนน้องเตี้ยว่า <laughs> อ่าคักแล้วน้องเตี้ยเพิ่นเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเจ้าเป็นได้คืองามขึ้นไปเบิ่งแล้วบ่มันมีหยังหายบ่
บ่บ่ได้ขึ้น
คือบ่ขึ้นเบิ่งอาจจะว่า
ขึ้นไปก็บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
แต่เบิ่งเป็นหยังล่ะวันนี้เป็นไงจ๊ะ
อ๋อปวกบ่
บ่แม่น
แม่นหยังน้องเตี้ยแม่งใหญ่บ่
เอามือป้อนเขาเอาตอด
อืมใส่ชุดงามแท้น้องเตี้ยมื้อนี้
บัดไปบัด แง่มือเขาแบบมันเจ็บตอดบัดนี้บัดทุบเบิ่งบัดบ่มีหยัง
อ้าวคือบ่มีหยัง
เออ
อืมโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> งัวไปเด้เนาะสลับอยู่มากินหญ้าอยู่นี่จ้ะเนาะอ่าเดินเฮือนนั่นน้องเตี้ยบ่เนาะ
ตะกี้ว่าเซนได้กินหมากแดงๆกันได้แม่นุ่นไว้กินแม่นุ่นจับแกงกินเลย
มักหยังน้องเตี้ย
แดงๆเด้
อืมกินได้บ่
บ่ได้
เบื่อบ่
เออแล้ว
อ๋อ
บ่แซนอยากกินเมียแล้วบ่ให้กิน
โดยโดย
เมียแล้วจับแกงกินเลย
โดยโอ้พี่น้องเอ้ยมุมกล้องก่อนเนาะพอดีว่ามันมันแหลกกระแตบอยู่พี่น้องเอ้ยคนบักงามๆนั่นก็ดำปี๋เนาะ เออน้องเอ้ยเนาะ
มีสองหม่องเลย
แต่ว่าเรื่องห้องนงห้องน้ำนี่อ่าต้องรอทางช่างเพิ่นแหน่เนาะ
โดยยังสั่งบล็อกอยู่
อ๋อบอกให้เข้ามามื้อใด
มื้อนี้
เข้ามามื้อนี้บ่
โดย
อ่าทางว่าแสนเพิ่นแจ้งแล้วบ่
โดย
เป็นจักก้อนน้อง
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบก้อน
โดย
อืม
เสาอีกสองอัน
เสาอีกสองเสา
โดย
อ๋อบ่แม่นเสาร์อาทิตย์บ่
แว่น
บ่แม่นบ่อ้าว
เสาน้ำแล้ว
เสาห้องน้ำ <laughs> นึกว่าเสาร์อาทิตย์บ่แม่นเนาะคนละเสาว่าซะ
อืม
เออโดยโดยว่าคิดว่าเสาร์อาทิตย์นะ
แม่น
บ่แม่นติเออเป็นเสาห้องน้ำ
เลย
<laughs>
จะบอกแบบมาเขาตกขึ้นก็ได้
โดยเออตอบไปได้จ้ะ
วันจันทร์
วันจันทร์
มันเป็นเสียง
เออวันจันทร์มันบ่มีวันเสาร์เด้
บอกวันจันทร์มันเป็นเสียง
อืมสีหยัง Yellow
แม่น
Mango
บ่แม่น
<laughs> สีหยังจ้ะ
สีเหลือง
เอ้าก็ Yellow เด้สีเหลืองแม่นบ่
บ่แม่น
ซั้งบ่แม่นสีเหลืองภาษาอังกฤษเอิ้นว่าจั่งใด
โอ้โหเขาเรียนภาษาอังกฤษ
แน่ อาเอาๆยอมเด้ทางน้องเตี้ยนี่ก็ได้เนาะว่าเรื่องสองเรื่องสี่บ่
วันคานบัดนี้
วันคานนี่บ่จักแหน่สีหยังวันคาน
สีบัว
สีบัววันพุธเด้
พุธ สีเขียว
วันพฤหัส
ส้ม
วันศุกร์ Mango โอ้ภาคนี้ลมเนาะป๊า
วันพฤหัส
เสียง วันศุกร์วันศุกร์
ฟ้า
วันศุกร์สีฟ้าอ่าวันเสาร์
ม่วง
อาทิตย์
แดง
วันอาทิตย์แดงบ่
เลย
ทางนี้
เลย
เอ้ยแม่นบ่น้องเตี้ยนี่
แม่น
เดี๋ยวจะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกก่อนเนาะมันแม่นบ่น้องเตี้ยเว้านี่มันถูกอยู่บ่
ก็วันอาทิตย์สีแดง
มื้อนี้วันหยังจ๊ะ
วันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่มื้อนี้
เลย
เออแต่ว่าแต่ว่าเสาร์นี้บ่แม่นเสาร์อาทิตย์แล้วเนาะ
วันนี้สีแดง เลย
เสาร์แท้ๆเลย
เลย
เด้อ
เสาทับข้อหัก
<laughs> เสาร์ทับคอหักโอ๊ยก็สิว่าซั่นเป็นตาย้านเด้เสาร์ทับคอหักบ่เอาคอหักเด้อบ่เออบ่ต้องทับเลยเนาะอาโดยโดยโดยมื้อนี้ลมเนาะน้องน้องเตี้ยมื้อนี้เนาะ
เลย
อืม
ลุก
มื้อวานนี้ใจสงัดอยู่เนาะวานนี้
เลยว่าไหนบ่ลุก
วานนี้เฮ็ดหยังวานนี้อยู่
ว่านี่
อยู่เรือนนำประตู
เมื่อวานนี่ขอทาน
ขอทาน
เลย
ได้จักเป๋า
เอานะ
อืม
อืม
เอาบ่บ่ได้เบิ่งนำประตูบ่จ๊ะ อืม
ถ่านตกตั้งแต่มื้อวันศุกร์
แต่เก่าพ่อตู้ พ่อตู้น้องเตี้ยก็ทานนี่แต่ละเทื่อนี่ได้จักเปล่า
ได้สิบปลาย
สิบปลาย
โดย
ขดขายเลยเนาะ
โดย
เป่าหนึ่งจักเท่าใดราคา
สี่สิบอยู่ในเมืองนะห้าสิบ
อ่าเป่าอันน้อยๆนี่บ่
เอาปูน
กระเป๋าปูน
โดย
อื
ปูนเขียวปูนแดง
ม ให้ใส่กระสอบปูน
กระสอบยืดนี่ห้าสิบเลย
อื
จึงมาขาย
ม
กระสอบยืด
สี่สิบห้าสิบ
เลย ถ้าอยู่ในเมืองนี่กระสอบปูนนี่ห้าสิบ
อื
ถ้าอยู่พี่นะสี่สิบ
ม โดยโดยโดย
คือลุงน้อยได้เราซื้อเราซื้อมาแต่ในเมืองสองห้าสิบ
อ๋อ
ทาน
โดย
เฮาก็อาจจะขายก็ได้เป็นแสนสามแสนพู้นแหละ เฮาซื้อพื้นนี่เด้ซื้อพื้นก็เบิดสองสามแสน
อืม สองสามแสนเอาพื้นก็ซื้อบ่จ๊ะ
โดย ซื้อ
บ่ได้หาเองบ่จ๊ะ
บ่
เออ
หาเองตัดแถวน่ะก็เขาสิให้
เออ
ว่าเขาเจ้าของดินเขาบ่ให้ตัดเด้ แม่ติ้วเขาเขาเช่าให้ตัดแล้วแม่ติ้ว
อืมต้องต้องซื้อเอาบ่
แล้ว
แม่ติ้วได้แฮ่งกะ
บอก
กล้าบ่
เขา
ไม้ยังจะกล้า
แม่ติ้วแม่บิ๊ก แม่ย่าง ก็ ใบตีนเป็ดเขา บอกเขาบ่ให้ตัด
เออ
เป็นหญ้าน้อยๆก็หญ้าเป็นลำน้อยๆก็บ่ได้
อืม อืมติเอ้ามื้อนี้อั่น <coughs> มาพามาเบิ่งเรือนมื้อนี้
โดย
ยังคือเก่าอยู่บ่เรือนงาม
คือเก่า
คือเก่า
โดย
อ๋อบ่ได้เศร้าหมองคือบ่ได้เศร้าหมองดอกหวายังคือเก่า
โดย
อ่ายังงามคือเก่าเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ลมห่วยๆเด้สิได้ยินเสียงอยู่บ่เนาะ อือ
ว่าไปแล้ว
ลมห่วยๆอยู่
คงกับคงมาอยู่
อืมบ่ยังน้องเตี้ยบ่าวบ่ อ๋อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยบ่าวเพิ่นทางน้องเตี้ยเบิ่งบ่าวพู้น จ่วยอยู่เนาะลมแรงแน่เนาะ
คง ไปไม่ได้
ได้กินข้าวกินน้ำยังยังมื้อนี้ตอนเช้า
แล้วเจ้ากินต้มมี
ต้มมี่
โดย
โอ้อาหารญี่ปุ่นเนาะน่ะ อ๋อ
ก็ได้ก็กันว่า
มาม่า มาม่าก็ต่างหากน้องเตี้ย
มาม่าก็ก็มีแล้ว
แม่นบ่
มี
มีบ่
โดย
อ่าถ้าฝรั่งเศสเอิ้นว่าจั่งใดจ๊ะ
เอาอะไร
<laughs> เอ้ยเนาะเอ้ยเว้าก็บ่รู้ดอกก็ถามแต่น้องเตี้ยซื่อๆแหละเว้าก็ยังบ่รู้คือกัน
เพอเด้
เพิ่นนี่กะเตียว
ก๋วยเตี๋ยว
เออก๋วยเตี๋ยวบ่ <laughs> เออนึกว่ากะเตียวแม่นบ่
แม่น
เออ กะข้าวปุ้นเด้อจ้ะ
กระปุ้น
อืม
ก๋วยจั๊บ
แม่นขนมจีนบ่
แม่น
บ่แม่น
เออ
<laughs>
เออ แม่น
แม่นบ่
ขนมจีน
เออ น้องเตี้ยตั๋วบ่าวแล้วซะนึกว่าจับว่าซั่น อืมอ่าบางเทื่ออาจสิเว้าบ่คือกันเนาะ
ก๋วยจั๊บนี่มันสิเป็น
เออมันเป็นแบบใดน้องเตี้ย
ตำเผอ
ตำเภอ
โดย
เออจักแลบ่าวก็บ่เคยกิน
อำเภอนี้มันเป็นก๋วยจั๊บ
หรือว่าเคยกินอยู่นะบ่จักเนาะบ่จักชื่อเนาะ อ่าตะกี้บ่าวไปอันไทยตะบิดอ่าเดี๋ยวบ่าวสิถามเว้าสู่ฟังเด้อ อ่า อัน กินกินบ่อั่นขนมจีนว่าซั่น ว่าบ่จักเด้ เพิ่นถามหั้นนะว่าว่ากินอยู่ บ่รู้ว่าเป็นเผออันบ่รู้ว่าเป็นอันข้าวปุ้นหั้นนะ เอามาเต็มถ้วยเนาะ กินบ่เบิดบาด
<laughs>
<laughs> โอ้ยว่าแต่กี้ว่าเป็นอย่างอื่นบ่เคยกินเด้
เขาเคยอยู่ไทย
เออ
เคยอยู่กับแม่
ว้าว
ประมาณห้าปี
ว่าบ่จักกับอันอันนะอัน อ่าตอนอัน
หกปี พอดีมาฮอดลาว อยู่สองสามมื้อ
ตอนบ่าวอัน อันน้องเตี้ยตอนบ่าวเรียนอยู่ไทยอันอยู่ประมาณปสอง อ่าไปเรียนนำใหม่ตะบิดเนาะ
ออกบ่บัดนี้
อ่า ไปเรียนนี่เพิ่นเลี้ยงเด้กับกับข้าวกับน้ำอยู่โรงเรียนเด้อ่าที่ผมบ่าวเรียนมา
เพิ่นเอาข้าวให้กิน
เออเพิ่นให้ให้นักเรียนจะกินหยังมื้ออื่นซี้นะอ่าทางวาสดีก็เห็นหมู่ยกนำหลายคนว่าอยากกินอัน อิหยังน้อเกาเหลา อ่าเกาเหลาอิหยังเด้เกาเหลาว่าซั่นวาสดีก็ยกขึ้นไปแล้วอ่าเทียบว่าเป็น อ่าคือคือเผอนี่แหละน้ำมันน่ะ เออมีเส้นมี <laughs> โอ้ว่ะ
เจ้า เจ้าว่ามันเป็นหยัง
บ่รู้แหล้วบ่รู้ว่าเป็นเกาเหลามันเป็นแบบใดอ่าต้มนี่คือน้ำเผอน้ำหยังแต่ว่า
อยากเกาเหลา
อ่า
เช่น
เป็นเส้นแล้วก็มีก้อนเลือดเอ่อถั่วงอก อ่าแล้วก็มีหลายอย่างอยู่ อ่าเอ่อคล้ายๆคล้ายๆเผอคล้ายๆเผอแต่บ่แม่นเผอ
เผลอ บ่แม่นข้าวเปียก ข้าวเปียก
เออว่ะ
เป็นข้าวเปียกอะเด้
บ่าวก็บ่จักเนาะแต่กี้ว่าเจ้าใจเจ้าใจว่าจะ
ข้าว มี บ่ข้าวเปียกตอนตอน ยาวๆตัวแผ่นใหญ่ๆอะเด้
เอ่อกะเปียกใหญ่บ่
เลย
อ่า
เดี๋ยวมันเป็นแปะๆ
เฮ้ยตาย้านเนาะเป็นใหญ่
อืม มันเป็นแผ่น
<laughs> แม่นเขาเอิ้นว่าอันเผอเส้นใหญ่ซี้บ่ มื้อนี้บัดนี้บ่าวก็ กินสองสามคำบัดอิ่มบัดนี้ โอ้อันนี้บ่เกาเหลาว่าซั่น
เกาเหลามันเป็นเส้นใหญ่ยาว
เออเคยกินบ่น้องเตี้ย
เคย
เคยกินบ่เกาเหลา
กินตลอด
คือกันกับเกาหลีอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เอาๆเนาะ ถามไถ่ทางน้องเตี้ยเว้าหยอกเว้าหัวเว้าม่วนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
โอเค
นี่ก็มาทาง เรือนชานทางน้องเตี้ย พามาเรือนงาม แต่ว่ามื้อขึ้นนี่ยังบ่รู้น้องเตี้ยเนาะ
เลย
อืมต้องเท่าแหละถ้ารอห้องน้ำแล้วพู้นแหละ
อืม
อ่าห้องน้ำแล้วมีหม้องอ่า อาบน้ำน้องเตี้ยพู้นแหละเนาะ
เลย
จั่งสิได้ขึ้นเรือนงาม อ่าลมจ้อยๆ เมื่อวานนี้อ่าฮ้อนแดดจ้ำบานนี่
เดี๋ยวเบิ่งว่าจะได้เขาเป็น
หือ อ๋อ น้อยเขาเจ้าอันเล่นว่าวอยู่เนาะ มื้อนี้ไปเรียนบ่มื้อนี้
ไป
มื้อใดเซ็ง
สี่สิบปลาย
สิบปลาย
โดย
เซ็งได้เพิ่นพักจักมื้อบัดนี้
บ่ได้พัก
บ่ได้พักบ่
เขาคือเก่า
เข้าต่อเลย
เลย
บัดนี้ขึ้นปหยังบัดนี้
ปสาม
ขึ้นเซ็ง
เขียนบิ๊ก
อ่าตอนนี้
เขาอยากได้บิ๊กก้านใหญ่ๆนะ
ตอนนี้อยู่ปสอง
โดย
อ๋อปีปีสิมานี่ขึ้นปสาม
โดย
ปสามต้องเขียนมิกบ่
แต่ว่า โดยเขาอยากได้บิ๊กก้านใหญ่ๆตัวนี้ครบสีเลย
หรือว่า บิกกามานั่นบ่
โดย
อ๋อ
มีครบสีเลยสีหยังก็มีอยู่นั่นเบิดเลย
โดยโดย
แบบบีบออกบีบสีอันแบบ
นี่อันจุ
อัน
ปัจจุบันนี้เขียนหยังจ๊ะ
เขียนสอ
เขียนซอ หรือว่าดินสอ
แม่บัดนี้ฮะ เขาอยู่ปสองเขาเขียนบิ๊กพอเขาเขียนสอเก่า
อื
เขาบ่ดึงบ่ค่อยดึงบิ๊ก
ม โดยโดยโดย
พอเขียนเขาก็เขียนได้ตัวน้อย น้อยก็เนาะหมู่เขาเขียนตัวน้อยน้อยคักแห้งดีแล้ว
น้องเตี้ยได้เขียนได้อยู่บ่จ๊ะ
เขาเขียนได้แต่ตอนนี้อ่ะ
ใช่ๆๆเขียนเบิ่งดู
ตัวลอลิงเพื่อนกับนี้
ใช้เราเลย เอ้
หมู่เขาตัวลอลิง
ย ใช่ๆโอ้ยอ่านออกอยู่บ่สาวน้อยบ่น่ะ
ตัวลอลิงหมู่เฮาอันนี้
อืม โดยโดย
<laughs>
อ่าเถอะ ให้กับนางเอกอันหมอลำเรื่องนางเอกน้อยเด้สาวหมอลำเด้เนาะใส่สิ้นแบบนี้ <laughs>
เอ้าว่าอยากได้สีแดง
อ้าว
มาเป็นชุดสีแดง
โอ้ยแบบนี้เด้อจังคบกันเลย
มันมันบ่มีสิ่งสีแดง
เพิ่นเอิ้นสีหยังน้องเตี้ยนี่สีม่วงบ่
สีอันนี้ ม่วงอ่อน
อืม ม่วงอ่อนเสื้อได้ค่ะ
ส่วนอันนี้สีบัว
สีชมพู
เลย
อืมก็เข้ากันอยู่ได้ล่ะเนาะ
เข้ากัน
โอ้
เอาว่าสีเอาสีฟ้า
เป๊ะเลย
สินสินสินสีส้มนะมันเป็นลายเป็นลายของ
โดย
อันนี้มันเป็นสินผู้ ผู้ มันเป็น สินผู้นุ่มตัวน่ะมันแพงกว่านี้
อืม
สินตัวหนึ่งแสนเจ็ด ประมาณแสนเศร้า
แสนซาว
โดยสินตัวหนึ่งเป็นคู่สองแสนแปด
อืม อ๋อโดยโดยโดย
ประมาณสามแสนเศร้า
สามแสนซาว
โดยคู่นะ
อืม
มันเป็นสีผู้นุ่ม
อันนี้ไปซื้อทางไหนเซโนแม่นบ่
โดยเชโนขี่ไปลากแข้งไปฮะ
เอ้าคือว่าลากแข้ง
ขี่รถจักรไป
เมื่อยบ่
มันปวดแข้ง
ปวดแข้ง
มันมึนตีน ลากไป
อื
ไม่ตู้แก่ไป
ม
เบิดหนักกับตู้อุ้ยว่า
เป็นได้ช่างอันบ่เพิ่นช่างเพิ่นตัดให้บ่คือว่าซื้อตัวเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว
ให้แล้วเลย
เฮ็ดได้เลย
บ่ได้ตัด
อ่าบ่ได้วัดหยังเลย
ม
มีแต่
ีแต่ยิบเขาก็
หยิบเกาะๆแล้วก็
แล้วก็ทางใน
ใส่เลย
เลย
อืม
ใส่ แทกเบิ่งเลยบัดนี้ก็มา
โดยโดยโดย
เอาไว้ใส่ไปบุญ บุญบรรทัด
บุญบรรทัดมื้อใดน้องเตี้ย
เลย เบิดเดือนนี้
เบิดเดือนนี้
โดย
วันที่ใด
มัน เขาบอกฮู้
ยังบ่รู้
โดยแต่ว่าบ่เทื่อนี้
อืม ต้องไปลุ้นรอลุ้นนำกันอีกเนาะ
เลย
อ้อมีเซอร์ไพรส์อีกบาดนี้
ว่าใส่สิ้นกับเสื้อตัวนี้ไปก็ต้องได้ซื้อแพนุ่นอีก
อืมเพชร
แพนุ่นพายสิพา
พาดพาดบ่าเนาะ
เลย
กะวัดกะว่าต้องมีผ้าแพรแหล้วเนาะ
พอตู้ไปซื้อให้อีก
อืม
เติบคู่ตัวมันหัดๆนะไว้ไป
ให้อันทางดินบล็อกนี่เพิ่นสิเอามามื้อมื้อมาตอนตอนใดน้องเตี้ย
ยังบ่ฮู้
เพิ่นว่าแจ้งมาแล้วบ่
แจ้งแล้ว
จักโมง
บ่ฮู้
ยังบ่รู้
โดย
โอ้ยเจ้าว่ามื้ออื่นมื้ออื่นไปเลยจักบ่ มื้อนี้มื้อนี้ไปอื่นบ่แม่นเนาะ
เจ้าก็จนมือสั่น <laughs> หิวข้าวแล้วก็
ทางบ่าวหิวข้าวแล้วบัดนี้
จักแล้วออกไปกินข้าวก่อน
อ่าสิได้ออกไปกินข้าวกินน้ำก่อนเด้นี่ เนาะ
เลย
อือถามไถ่กันเบิ่งเอาไปมาแล้วสั่นเข้าสั่นเข้าบัด
เจ้านึกว่าไปกินในไส
จักแหล้วจักสิกินอยู่ไสแหล้ว
ตะกี้บ่เซนหิวข้าวพุเราไปหนองเต่า
โอ้พู้นบ่
เลย
จะได้ว่าบ่
เขาเห็นเขาขี่เรือนะพุขี่ทั้งปลายน้ำ
อืมจะได้ว่าบ่เคยไปจักเทื่อ ไปเด้เนาะ
เป็นหนองเต่า
ชวนบ่แสนไปเด้อ
สามแสนสามคนค่ะ
โอ้ บ่ไปดอกซะเนาะสามแสน
สามแสนสามคน
เก็บเงินไว้ซื้อซอกซื้อซอ
ตอนเขากินนะก้อยปลาเขาก็จะเอาต้มหอย แล้วก็
อืม
ต้มน้ำปลา มีสามอย่าง
เป็นเป็นจั่งใดน้องเตี้ยอันหอยมื้อนั้นมื้อซื้อมื้อนั้นแซ่บอยู่บ่
เขาไม่ได้กิน
อ้าว ไปกินไสมื้อนั้นน่ะ
แม่ตู้
ประตู
มีต้องแกะ
อ้าวสิว่ากินบ่ได้ประตู
แม่ตู้บ่แม่น้พ่อตู้
โอ <laughs> โอ้ยโอ้ยประตูบ่แม่ตู้
บ่
โอ
เลย
้ ตะกี้ว่าทางประตูแม่ตู้กินบ่ได้แล้วกินได้แต่น้องเตี้ยนะ เออเออ
กินบ่เบิดดอก ป้าเฮาแล้วตอนนั้นเราหิวข้าวเรามาขอแนวกิน
โดยโดย
มาขอหอยเบิดแล้วบ่
อืม โดย
เบิดแล้วว่ะ
อืม
เกลี้ยงตับ เฮ้อ
<laughs>
ไปนี้เราไปหาบิดหมกตัวเฮาตำกินบัดนี้
อืม โดยโดย
เฮาบ่มีแนวกินเฮาก็ตำหมักหุ่ง
ไปเราไปกินข้าวไปหิวข้าวแล้วเด้อนี่
เลย
อ่าบ่ไหวแล้วเว้าเริ่มอันเสียงแผ่วๆแล้วเด้อบัดนี้เนาะ
ย่านเสียเงินก็ไปกินนำแม่อุตสา
อืม <laughs> โอ้ยบ่ย้านดอกเสียเงินน่ะอ่าย้านแต่หิวข้าวนี่แหล้วนี่บ่มีแรงไปนะสิให้น้องเตี้ยแหล้วอุ้มไปบัดนี้
อุ้มบ่ได้เจ้าอุ้มเฮาหรือ
<laughs> อ่าๆสบายดีน้องเตี้ยไปเราไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
เฮาอุ้มเจ้าขาเดียวก็ยังบ่ไป สบายดี
โดยสบายดี
ขาดเฮาอุ้มเจ้าขาเดียวก็ยังบ่ได้แล้ว
นะ คือสิเอาขาเดียวบัดนี้สองขาแล้วอุ้มน่ะ
มันบ่ได้
บ่ได้ดอก
พอดีพาตายอยู่กลางทางรถเหยียบไปเลย
<laughs> ไปๆไปน้องเตี้ยไป กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่ว่าสิขึ้นเบิ่งเรือนงามก็ย้านขึ้นคันไดบ่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าขาสั่นเลย
มาตู้เขาต้องกลัวอันใดนี่
<laughs>
ตกนั่นนี่เลยขันสุดท้าย
อ่ะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตกมาเลยตก
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เบิดทุกๆท่านพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดบ่ม่วนนอนหูเนาะว่าผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ตั้งที่อ่าหน้าบ้านเฮือนซานทางน้องเตี้ย อ่าตัวเนาะ อ่าเป็นจังใดก็ต้องรออัปเดตนำกันเด้อพี่น้องเนาะรอรับชมนำกันว่าทางเฮือนน้องเตี้ยอ่าสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังแน่เนาะ อ่าก็ต้องรอรับชมนำกันพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้ก็สิได้ลาลงก่อนพี่น้องเนาะกับคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย